เมืองตลาดน้ำจังหวัดราชบุรีนอกจากจะเป็นหนึ่งในเก้าจังหวัดนำร่องเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วล่าสุดจังหวัดราชบุรีก็ยังเป็นหนึ่งในสิบเส้นทางเป้าหมายที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพได้ร่วมมือกับมูลที่อารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลและพันธมิตรจัดทำเป็นเส้นทางอารยสถาปัตย์การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลก็ได้เดินทางไปเยี่ยมเยือนชุมชนตลาดน้ำหลักห้าอำเภอดำเนินสะดวกกันอีกครั้งและได้พบปะพูดคุยกับผู้บริหารจังหวัดตลอดจนผู้นำท้องถิ่นและผู้นำองค์กรต่างๆถึงแนวทางในการร่วมมือกันส่งเสริมผลักดันให้ชุมชนตลาดน้ำหลักห้าได้มีการปรับปรุงพัฒนาทางด้านอารยสถาปัตย์ให้พร้อมรองรับสังคมผู้สูงวัยและส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวไทยเพื่อคนทั้งมวลครับ
ตลาดน้ำหลักห้าในยุคปัจจุบันนะครับ มีการเสริมในเรื่องของอารยสถาปัตย์ในการเดินทางทางจังหวัดนะครับ ก็ได้ให้การสนับสนุน แล้วก็เพิ่มเติมนะครับในเส้นทางท่องเที่ยวที่จะให้เชื่อมโยงการท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆ ริมน้ำของเรานะครับ ซึ่งสามารถให้ นักท่องเที่ยวเข้าถึงนะครับใน ทุกสถานะที่สามารถเข้าถึงได้ครับ
เปิดเส้นการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ซึ่งอาตมาภาพก็เห็นด้วยอย่างยิ่งทีเดียว เพื่อเปิดโอกาสให้กับผู้ที่สูงวัยก็นั่งวีลแชร์ได้มีโอกาสทางวัดก็ได้ร่วมกับชุมชนร่วมกันได้ปรับสถานที่ต่างๆให้สะดวกแก่การท่องเที่ยว ก็ขอขอบคุณแล้วก็จะช่วยกันผลักดันต่อไปให้พัฒนายิ่งขึ้นต่อไปขอเจริญพร
คณะทัวร์อารยสถาปัตย์นี้ทำให้สามารถสร้างความเชื่อมโยงก็ต้องขอขอบคุณทางคุณกฤษณะนะครับและโอกาสต่อไปก็คงจะขอให้ทางตลาดน้ำหลักห้าได้ พัฒนาตามเส้นทางเพื่อการท่องเที่ยวสำหรับเพื่อคนทั้งมวลตาม จุดนี้นะครับครับขอบคุณครับ
ททท สำนักงานราชบุรีนะครับ เราก็ให้การสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านต่างๆ ก็เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกหมู่เหล่านะครับ รวมถึง Tourism for All ด้วยที่จะเดินทางท่องเที่ยวเชิงอารยสถาปัตย์ขึ้นมา เนื่องจากว่ารายได้ต่างๆเนี่ยจะไปถึงประชาชนหรือชุมชนโดยแท้จริงเป็นการสร้างความเข้มแข็งในการดำรงชีพ และก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมชุมชน ให้ยิ่งยืนต่อไปนะครับ
ทางสสสก็เห็นความสำคัญของการเดินทางที่สะดวกปลอดภัยไร้รอยต่อสำหรับทุกคนนะคะ คนพิการผู้สูงอายุก็สามารถจะพึ่งพาตัวเองได้ในการเดินทางไปไหนมาไหน สสสถึงเห็นความสำคัญเรื่องนี้ แล้วก็เข้ามาสนับสนุน Tourism for All นะคะ เพื่อให้คนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุสามารถเดินทางท่องเที่ยวไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเองค่ะ
ในส่วนของโรงแรมที่พักในพื้นที่อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีที่มีอารยสถาปัตย์โดดเด่น ใช้งานได้สะดวกปลอดภัย ขอแนะนำที่ดำเนินแคร์รีสอร์ทที่มีทั้งห้องพัก Friendly Design และบริการเรือนำเที่ยวคลองดำเนินสะดวก สะดวกดีเพราะมีอารยสถาปัตย์ครับ
ในอนาคตเนี่ยอันใกล้ทั้งผู้พิการและผู้สูงอายุก็จะมีมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็มีกำลังซื้อมาก ก็อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการทั้งร้านอาหารและโรงแรมรีสอร์ทนะครับ ช่วยกันทำสถานที่ให้รองรับ การท่องเที่ยวของคนทั้งมวลนะครับ
นั่นแหละครับดำเนินแคร์รีสอร์ทและตลาดน้ำหลักห้าอำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีรวมพลังขับเคลื่อนสู่เป้าหมายสากลในการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลที่คนทุกเพศวัย ทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงเที่ยวได้ สะดวกทันสมัยปลอดภัย สบายใจหายห่วงครับ ตลาดน้ำหลักห้าราชบุรีเปิดเส้นทางท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล
บอกท่องเที่ยวไทย เที่ยวไปสุขใจสำราญทุกวัยและหัวใจเบิกบานเมืองไทยเที่ยวได้ทุกคน